ยามเย็น ดวงอาทิตย์อัสดงแล้ว ความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา แต่ไม่ทราบว่า จิตใจเราท่านทั้งหลายนั้น ความมืด ของกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งมวลนั้น จะคืบคลานเข้ามา ปิดบังจิตใจ ดวงละเอียดดวงธาตุรู้ของเราหรือเปล่า นั่นสิ การ บำเพ็ญธรรม ประพฤติธรรม ให้มีที่พึ่งในใจเนี่ย มันน่ะสำคัญนะ มันจะพ้นไปจาก ความมืด ของกิเลสตัณหาราคะโทสะความหลงความเห็นผิด ในกายความเห็นผิดในความคิดในธรรมารมณ์ความหลงในกายในความคิด ในธรรมารมณ์ของเราได้ใจผู้รู้มันจะสะอาดมันจะบริสุทธิ์ออกไป ถึงสภาวะพระนิพพานนั้น เป็นดินแดนอันเกษม แต่มันไม่ใช่เหมือนกับดินแดนในโลกนะสมมุติเฉยๆหรอก มันไม่มีรูปร่างหรอก เข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต ข้าว ชาวนาก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวกัน ชาวนาก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวกันอยู่ บางคน เป็นเจ้าของนาก็ได้ข้าวรวงข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย การที่ได้รวงข้าวมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็อาศัยการกระทำนั่นเอง นั่นแหละอาศัยการกระทำ อาศัยการปลูกข้าวอาศัยการ ดำนา ปลูกข้าวแล้วก็ดูแลรักษาต้นข้าวอย่างดี อาศัยพื้นที่ ต้องมีพื้นที่สถานที่ ดำนา พื้นที่สถานที่ดำนานั่นก็เป็นสิ่งสำคัญขนาดไหนล่ะ นั่นแหละ เราจะปลูกธรรมขึ้นที่ใจของเรานั่นน่ะ เราจะปลูกธรรม ขึ้นที่ใจของเรา ต้นข้าว คือสิ่งใด ต้นข้าวคือสิ่งใด ต้นข้าวคือศรัทธา ในการเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมของเรา สติเป็นไปเพื่อ ความสงบสติระลึกในกายในเวทนาในความสุขความทุกข์ ทางกาย สติระลึกในความสุขความทุกข์ทางจิตใจสติระลึกในความคิดในธรรมารมณ์ ปัญญาใคร่ครวญนั่น ศรัทธา ความเพียรนั่น เหมือนกับต้นข้าวสติสมาธิปัญญาคือต้นข้าว ศรัทธานั่นน่ะ ความเพียรลงมือกระทำ ปลูกธรรมขึ้นมาให้ได้ ปลูกธรรมขึ้นที่ใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ ต้นข้าวที่แท้จริงคือสติ คือสมาธิ คือปัญญา ใครควรพิจารณากายเวทนา ความคิดนึกธรรมอารมณ์ของเรา สิ่งเหล่านี้มันเป็นเปลือกชีวิตของเรา มันเป็นเปลือก ที่จิตเรามาอาศัยอยู่กับมัน เราต้องปลูกธรรมที่ใจของเราให้ได้ ปลูกธรรมให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ของละเอียด คือจิตใจของเรา มันเป็นนาม มาอาศัยอยู่กับรูปมาเกาะอยู่กับรูป ที่เทศไปวันก่อนเรื่องช่างปั้นหม้อนั่นน่ะ มันเป็นของละเอียดไง ถ้ามันไม่เข้ามา บวก มันก็มีแต่สเปิร์มของบิดา ไข่ของมารดาเท่านั้นแหละสเปิร์มนั้นก็ต้องตายไปไข่มารดาก็ต้องตายไป มันเป็นธาตุ ดินน้ำไฟลมน่ะ ถ้าไม่มีจิต ซึ่งเป็นของละเอียดนั้นน่ะ เข้ามาเกาะแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปร่างกายขึ้นมาได้ไหม ก็ไม่ได้หรอก ที่มันเข้ามาเกาะเพราะอะไร เพราะจิตดวงนั้นมันไม่มีมรรคญาณมันไม่ได้ย้อนดับ ตัวของมัน ดับความหลงในตน ตนนั้นมีความหลง ตนนั้นตัวเป็นตัวมหาเหตุ ของการเกิดแก่เจ็บตาย ของรูปกาย จิตใจดวงธาตุรู้ของเราแต่ละคนนั้นมันมีอวิชชา มันเป็นตัวมหาเหตุ เป็นมหาภพมหาชาติ เป็นเหตุเลยทีเดียว เป็นเหตุของการเกิดแก่เจ็บตายมีรูปร่างกาย เป็นเหตุ ของการเกิดแก่เจ็บตาย ของเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจสิ่งเหล่านี้เป็นวิบาก ของจิตธาตุรู้ วิบากก็คือวิบาก มันเป็นวิบากกรรมเก่าของจิตธาตุรู้นั่นแหละ เรียกว่าตัวสำรอง เรียกว่าเปลือกชีวิตนั่นเอง ชีวิตที่แท้จริงคือจิตใจดวงธาตุรู้ของเรา หลง จึงว่าเป็นเหตุ เป็นมหาเหตุ เราต้องบำเพ็ญมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเข้าไปแล้วมันจะย้อนดับความหลงในตัวของมัน มันจะเข้าถึงสภาวะพระนิพพาน พ้นเหตุแห่งความหลงในตน มันเป็นธรรมมันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันเป็นธรรมมันไม่เกิดไม่ดับเสียแล้ว นั่นแหละ เราพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เราพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายนั่นน่ะ ก็เป็นเช่นนั้น จิตของคนเรานั้น เมื่อมันยังไม่ได้ทำลายเชื้อไขในตัวของมัน แน่นอนละ มันจะต้องเที่ยวตายเที่ยวเกิดนั่นน่ะมันเป็นของละเอียด มันเป็นของละเอียดที่น่ากลัว เพราะถ้ามันไปเกาะ อยู่ในไข่ในน้ำค่ำ ในร่างกายของคนใด เมื่อนั้น การเกิด ความมีรูปร่างกายมีตาหูจมูกลิ้นกายก็ต้องปรากฏ ความมีรูปผมรูปขนรูปเล็บรูปฟันรูปหนังรูปเนื้อรูปเอ็นรูปกระดูกทุกส่วนรูปตับรูปปอด ความมีรูปร่าง ของผมขนเล็บฟันหนัง ความมีรูปร่างของกระดูกของตับของปอดของลำไส้มันมีขึ้นมาได้ยังไง ถ้ามันไม่มีเหตุ ถ้ามันมีแต่น้ำสเปิร์ม ของพ่อของบิดามารดา กับไข่ของมารดาผสมกันน่ะ ถ้ามันมีกันแค่นั้นน่ะ ถ้าจิตดวงธาตุรู้ของเรานั่นน่ะ ที่เทศไปกันนี่แล้วที่บอกว่าช่างปั้นหม้อนั่นนะ ก็ช่างปั้นหม้อนั่นน่ะ ก็เนี่ยมันเป็นของละเอียดไง มันเป็นของละเอียด ของละเอียดน่ะมันมาเกาะของหยาบ อาศัยน้ำสเปิร์มของพ่อ ของบิดาอาศัยไข่ ของมารดาผสมกัน แต่ถ้าหากว่าจิตดวงธาตุรู้ของเรา แต่ละคนนั้น มันไม่เข้ามาบวกแล้วไซนั่นน่ะ ความปรากฏ การของรูปของเวทนาความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจก็ไม่มี ความปรากฏของความทรงจำได้หมายรู้ ในเรื่องราวของความรักความชังความหลง ก็ไม่มี ความปรากฏของความทรงจำในอดีต ต่างๆทรงจำสิ่งทั้งหลายนั้นมันจะไม่มีเลย เพราะว่ามันมีจิตใจดวงธาตุรู้ของเรา แต่ละคนนั้น มาบวก การเกิดทุกภพทุกชาติขอให้ได้มืดอยู่อย่างนั้น มันจะโทษใครละ ใน เมื่อเกิดมาพบ คำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธะผู้ยิ่งใหญ่ ฉะไหนจะต้องมาโง่เขา ท่านประทานคำสั่งสอนไว้แล้ว ให้เรารู้จักเจริญ มรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาของเรา สติในกายเวทนาจิตธรรมของเรา มีศรัทธาเป็นหัวจักร เพื่อจะได้นำขบวนไป มีศรัทธานำหน้าศรัทธาในการปฏิบัติศรัทธาในการให้ทานรักษาศีลภาวนา ให้ทานตามโอกาสโดยเฉพาะศรัทธาในการภาวนา เป็นเหมือนหัวจักรรถไฟแล้วมันจะนำขบวนไปได้ มันจะนำวิริยะความเพียรไปได้ มันจะนำสติไปได้ มันจะนำสติไปสู่สมาธิมันจะนำสติไปในกายเวทนาจิตธรรมทำได้ มันต้องมีศรัทธาเป็นหัวจักร เหมือนขบวนรถไฟนั่นน่ะมันต้องมีศรัทธาเป็นหัวจักร มันจึงนำขบวนของมันไปได้ เราต้องมีศรัทธานำหน้าในการปฏิบัติของเรา แล้วความเพียร มันก็ตามไป สติมันก็ตามไปมันตามหัวจักรมันไปนั่นน่ะ สมาธิมันก็ตามมาปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมมันต้องอาศัย ศรัทธาอาศัยความพอใจของเรา แล้วมันจะ สติสมาธิปัญญาของเรานั่นน่ะมันจะเป็นที่พึ่งของเรามันเป็นที่พึ่งของใจมันเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ ของละเอียดนั่นน่ะ มันมาอาศัยของหยาบ ถ้าของละเอียดนั้นไม่มี มันสิ้น ไปจาก ความหลงของมันแล้วเนี่ย มันก็นิพพานกันเท่านั้นแหละ แต่นิพพานจริงๆมันเป็นนามธรรมมันก็ไม่มีชื่อเรียกหรอก อันนี้ก็เรียกไปตาม พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ ก็เรียกไปตามท่านแสดงธรรม เทศนาไปตามที่ท่าน พูดไว้นั่นแหละ เพราะมันมีของละเอียดเข้ามา ไม่งั้นแล้วถ้าไม่มีของละเอียดเข้ามานะ ไม่เข้ามาเกาะในไข่ในน้ำค่ำ ในท้องมารดาของเราแต่ละคนนั่นน่ะ แล้วมันก็เป็นของเรานั่นน่ะมารดาบิดาก็เป็นเรานั่นน่ะก็เป็นเราโดยสมมุตินั่นแหละจริงๆแล้วมัน แต่ก็จริงตามสมมุติ ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามสมมุติเป็นพระอรหันต์ของลูกล่ะบิดามารดาน่ะ จิตใจของเราท่านทั้งหลายนั่นน่ะมันไม่เข้ามาซะแล้วเนี่ยสเปิร์มมันก็ตายไข่ของมารดาก็ตายไปเท่านั้นแหละ ไม่มีทางหรอกนะ ถ้ามันไม่มีตัวมาหาเหตุ มันไม่มีของละเอียดมาเกาะนั่นน่ะ คือจิตของเรามันเป็นของละเอียดมันเป็นนามธรรมมันไม่ใช่รูปธรรม สเปิร์มของพ่อไข่ของมารดาน่ะ มันเป็นรูปธรรม นามรูปอาศัยกัน จึงปรากฏการมีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารขึ้นมานั่นน่ะมีความสุขความทุกข์ในกายมีความสุขความทุกข์ทางใจขึ้นมามีสัญญาความทรงจำขึ้นมามีความคิดดีชั่วขึ้นมามีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายมีการรับรู้ทางความคิดนึกขึ้นมา โดยเฉพาะการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายการรับรู้ทางความคิดนั้น ก็เป็นผู้รู้อย่างหนึ่งแต่ ไม่ใช่จิตธาตุรู้ที่แท้จริงที่มาถือปฏิสนธิ จิตธาตุรู้ที่มาถือปฏิสนธินั้น มีดวงเดียวมีอาการเป็นอันเดียว แต่ที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ทางความคิดนั่นน่ะเป็นเงาเป็นตัวสำรอง จะพูดให้ชัดๆจะได้เข้าใจว่าตัวจริงตัวสำรองมันเป็นยังไง นั่นน่ะของละเอียดนั่นแหละมาเกาะอยู่กับของหยาบ เกาะอยู่กับลูก อาศัยสเปิร์มของพ่ออาศัยไข่ของมารดา มาเกิดในไข่นั้นในน้ำค่ำนั้น ถ้าจิตของเราไม่มาบวกไม่มีทางหรอกนะ ผู้เทศนี่ก็ จะเอาอะไรมาเทศให้ฟัง จะเอาตัวตนที่ไหนมาเทศเอา ก็มีตัวตนมีขันธ์ห้ามาเทศให้ฟังนั่นนะ ก็ต่างคนต่างหลงมาเกิดทั้งนั้นนั่นนะ ก็มีทั้งคุณทั้งโทษนั่นแหละ ถ้าใช้ขันธ์ห้าไม่เป็นใช้ขันธ์ห้าสร้างบุญบารมีมันก็เป็นคุณเหมือนพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็มาเกิด จากกามนั่นนะอาศัยกามนั่นนะอาศัยสเปิร์มของพ่ออาศัยไข่ของมารดานั่นนะมาเกิดเพราะกามนั่นแหละ ท่านก็ไม่ให้เห็นเป็นสุดโต่งไป มีทั้งคุณทั้งโทษเมื่อเกิดมาแล้วก็หลงมาเกิดแล้วก็มาสร้างบารมีซะเกิดมาแล้วก็ให้มันได้สติ เกิดมาแล้วก็ให้มันมาได้สติในรูปในเวทนา ในสัญญาในความคิดในวิญญาณของเราซะ ก็แค่นั้นเองไหนๆก็หลงมาเกิดแล้วก็มาบำเพ็ญสติมาบำเพ็ญสมาธิในรูปร่างกายนี่แหละ มาเจริญสติระลึกพิจารณาในรูป มาเจริญสติระลึก พิจารณาในความสุขความทุกข์ทางกายความสุขความทุกข์ในใจมาเจริญสติปัญญาพิจารณาความทรงจำมาเจริญสติปัญญาพิจารณาความคิดดีชั่ว มาเจริญสติปัญญาพิจารณา วิญญาณขันธ์การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ทางความคิดนึก ไหนๆก็หลงมาเกิดแล้ว ก็หลงมาเกิดแล้วก็ให้มันตื่นด้วยสติให้สติของเรามันตื่นในรูป ตื่น ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ไหนๆก็หลงมาเกิดอยู่กับมันแล้วมาเกาะอยู่กับของหยาบแล้ว ตนเองเป็นของละเอียดเป็นธาตุรู้ล้วนๆหลงมาเกิด มาเกาะอยู่กับของหยาบ มาเกาะอยู่ในไข่ในน้ำค่ำ ของมารดานั่นจึงเจริญเติบโตมาจนบัดเนี่ยมาเป็นตัวเป็นตนมาพูดกันได้อยู่เนี่ย ก็ให้มันได้สติในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกให้มันได้สติปัญญาในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกให้มันได้สติปัญญา พิจารณาให้มันได้สติปัญญาในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งถูกทุกความสบายไม่สบายในร่างกายเพื่อจะได้ไม่มาเป็นทาสของรูปร่างกายอันนี้เพื่อจะได้ไม่มาเป็นทาสของความสุขความทุกข์ในร่างกาย มันก็จะบรรเทาเบาบางไปจากกิเลสตัณหา ให้มันได้สติ ในเวทนาทางใจความสุขความทุกข์ทางใจในสัญญาในความคิดดีชั่วในวิญญาณการรับรู้นั่นน่ะ ไหนๆก็หลงมาเกิดอาศัยอยู่กับมันแล้ว พอให้มันมาได้สติปัญญา พิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอารมณ์ให้มันได้สติในลมหายใจเข้าออกให้มันได้สติ ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกในสภาวะเย็นร้อนแข็งสุขทุกข์ของเราเนี่ย การเกิดมันจึงจะไม่เสียชาติเกิด มันเป็นการเกิด อย่างพระอริยบุคคล มันเป็นการเกิด เมื่อเกิดมาครั้งแรกมันก็เกิดมาด้วยความหลง เมื่อเกิดมาแล้วก็ให้มันได้สติในกายเวทนาจิตธรรมให้มันได้สติในรูปในเวทนาสัญญาสังขารในความคิดในวิญญาณการรับรู้ทางความคิด มันจะได้เกิดเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา เมื่อหลงมาเกิดแล้ว มันเป็นปุถุชนคนโง่เขลา ก็ให้มันเกิดเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาให้ได้ นั่นน่ะของละเอียด มันมาอาศัยกับของหยาบ แล้วถ้ามันไม่ได้สติ แล้วถ้ามันไม่ได้สติปัญญาถ้ามันไม่ได้สติในรูปในเวทนาสัญญาสังขารในความคิดในวิญญาณการรับรู้ความคิดอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ปัญญา ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นน่ะ ถ้ามันไม่ได้สติปัญญา ในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ในร่างกายนั่นน่ะในกายเวทนาจิตธรรมในความคิดในธรรมลมของเรานั่นน่ะ แล้วเมื่อหลงมาเกิดแล้วก็ ให้มันได้สติปัญญาในกายเวทนาจิตธรรมของเรา แล้วมันก็จะเกิดเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา นั่นน่ะให้มันได้สติในลมหายใจเข้าออกจนเป็นสมาธิ ให้มันได้สติในลมหายใจอย่างต่อเนื่อง ให้มันได้สติ ในรูปกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ไหนๆก็หลงมาเกิด ไหนๆก็หลง มาอยู่กับของหยาบแล้ว ของหยาบก็คือสเปิร์มของพ่อไข่ก็ไข่ของมารดานั่นน่ะหลงมาเกิดในไข่น้ำค่ำ ในไข่ในน้ำค่ำจนเจริญเติบโตจนคลอดออกมาเนี่ยอยู่ในท้องมารดาก็ ตัวเป็นวุ้น นั่นนะแล้วก็เป็นรูปร่างจิ้งจกอะไรเป็นมีหางมีเหิงแล้วก็เติบโตจนคลอดออกมาเนี่ยจนถึงบัดเนี่ยนะ ให้มันหูตาสว่างได้แล้ว ก็ให้มันได้สติปัญญา ให้มันได้สติในลม ถ้ามีโอกาสนั่งสมาธิ เมื่อหลงมาเกิดแล้วก็ให้มันได้สติในลมหายใจเข้าออก ตอนขณะนั่งสมาธิหรือสติในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังก็เอา ถ้าไม่ได้สติในถ้าไม่ถูกจริตกับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลัง ก็ให้มันได้สติ ในลมหายใจเข้าออกของเรา ขณะนั่งสมาธินั่น วิธีที่หนึ่งว่ายังไงที่เคยบอก สติรู้ชัด เอาไว้ที่พื้นของเราที่ก้นของเรา พอก้นมันนั่งทับกับพื้นอยู่แล้วมันชัดเจน ให้รู้ชัดที่ก้นที่พื้น เป็นอารมณ์ แล้วก็มองดูลมกระทบในท้องไปเรื่อยๆ พยายามละวางความคิดเอาวิธีนี้เป็นหลัก มันจะสงบนะจิตมันจะเป็นต้นเสาลงไปเลยมันจะสงบ มันจะอยู่ในกายมันจะไม่หนีเลย เพราะเรารู้ชัดที่ก้นที่พื้นของเราเป็นอารมณ์น่ะนะก้นเรามานั่งทับกับพื้นอยู่แล้ว ความรู้สึกมันชัดเจน ก็เคยแนะนำไปหลายคน ก็ภาวนากันได้ผลดีจิตสงบดี ในวิธีการเนี้ย ถ้าใครไม่ได้วิธีเนี้ย ก็ไปสู่วิธีที่สอง วิธีสองที่สามที่สี่นั่นนะเป็นรอง วิธีที่สอง รู้เห็นท่านั่ง รู้เห็นท่านั่งพร้อมกับลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ รู้เห็นด้วยจิตด้วยความรู้สึกของจิตกำหนดรู้เห็นท่านั่งไปเรื่อยๆพร้อมกับลมหายใจเข้าออก อีวิธีที่สองวิธีที่สาม ลมเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้ชัดเป็นอารมณ์ รู้ลมหายใจเข้าออกเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้น รู้เฉพาะลมหายใจอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับท่านั่ง อันนั้นวิธีที่สามวิธีที่สี่ ทำสติทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้าของเราไม่หยุดยั้ง สลายความคิดออกทำสติเกาะอยู่บริเวณใบหน้าไม่หยุดยั้งความคิดมันก็ดับหมดเองนะนี่วิธีที่สี่เป็นรองวิธีที่สองที่สามที่สี่เป็นรองวิธีที่หนึ่งเป็นหลัก อย่างนี้จะเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อให้ได้ความสงบระงับเพื่อให้ได้สมาธิเข้าถึงจิตดั้งเดิมของตน เข้าถึงของละเอียดนั่นแหละ เข้าถึงของละเอียดเพราะจิตของเรามันเป็นของละเอียด เราต้องมีศรัทธาเป็นหัวจักรของเราเพื่อจะได้นำขบวน เพื่อที่จะได้นำขบวน ของความเพียรของสติของสมาธิปัญญาไป ศรัทธาเป็นหัวจักรสำคัญนะ ศรัทธาเป็นหัวจักรสำคัญมันจะได้นำขบวนน่ะ นั่นนะเหมือนกับหัวจักรรถไฟไม่มีผิดกันหรอก มันจะนำขบวนของมันไปได้นั่นน่ะ มันจะต้องมีหัวจักรใช่ไหมศรัทธามันเป็นหัวจักรสำคัญ แต่นี่มันไม่ใช่ศรัทธาลมๆแรงๆไม่ใช่ศรัทธาเพ้อฝัน แต่มันเป็นศรัทธา เลื่อมใสในข้อปฏิบัติ ของเหล่าพระอริยเจ้าของเหล่าพระอริยบุคคล มันเป็นข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายเนี่ย เราศรัทธาธรรมะตรงนี้ ศรัทธาเป็นผู้นำ เป็นหัวจักรเป็นผู้นำความเพียรนำสตินำสมาธินำปัญญาไป เราต้องมีศรัทธาเป็นหัวหน้า กำหนดอยู่ในจุดเดียวนานๆไปมันก็จะสงบของมันน่ะ สติเป็นไปเพื่อสมาธิเราก็จะรู้จัก วิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ตอนลมเข้า ออกจะเอาเพียวๆก็ได้หรือจะเอาพุทโธกำกับก็ได้ รู้จักฝึกนะ เราท่านทั้งหลายเอ๋ย การเกิดของพวกสูทั้งหลายนะมันจะไม่เสียชาติเกิดนะ ที่มันเสียชาติเกิด ก็สูไม่เห็นช่องทางมันอยู่ด้วยความมืดมน นั่นแหละ มันพอใจในเสียงเพลงนั่นน่ะ เพลงของกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งมวล หรือว่าฟังเพลงข้างนอกมันฟังแล้วมันโอ้โห เพลิดเพลินมาก แต่ฟังทำแล้วแม่ เวลานั่งฟังขอให้ได้นั่งหลับเถอะ นั่งหลับฟังธรรม นั่นน่ะอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เรื่อง ของละเอียด มาเกาะอยู่กับของหยาบ ลงมาแล้วลงมาเกิดแล้วให้มันได้สติ ในลมหายใจเข้าออกของเรา ในวิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อย่างที่บอกขณะนั่งสมาธิเมื่อออกจากท่านั่งสมาธิ มายืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เมื่อเกิดมาแล้ว เมื่อของละเอียดคือจิตของเรามาเกาะอยู่กับของหยาบก่อเกิดมามีรูปร่างกายมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาแล้วก็ให้มันได้สติ นั่นแหละออกจากท่านั่งมาแล้ว ถ้าอยู่ในท่านั่งก็วิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั่นอย่างที่บอกไป เมื่อออกจากท่านั่งมาแล้วก็ ให้มันได้สติ รู้ชัดกายเคลื่อนไหวทั้งวัน ร่างกายเคลื่อนไหวไปในที่ไหนก็ตามรู้ชัดกายเคลื่อนไหวเป็นอารมณ์ ไม่ว่าร่างกายเราจะไปณที่ใดแห่งหนไหนก็ตามเถอะ รู้ชัดกายมันจะเคลื่อนไหวไปในที่ไหนก็ตามให้รู้ชัดกายเคลื่อนไหวเป็นอารมณ์รู้ชัดกาย ยืนเดินนั่งนอนทั้งวันของเรากายจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนก็ตาม เดินไปไหนก็รู้ชัดการเดินรู้ชัดการยืนรู้ชัดการเดินรู้ชัดการกระทำอะไรอยู่ แล้วมันจะประเสริฐนะ การเกิดมันจึงจะไม่เสียชาติเกิด แล้วมันการเกิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเกิดที่เป็นพุทธะ นั่นแหละ